สวัสดีครับผม Dekderntian วันนี้ผมจะมาเล่นBlitz 5+0 จนถึง 2000 Elo part ที่ 4 วันนี้เป็นยังไงไปดู ในที่สุดเราก็ได้เล่นลำหลังจากที่ว่า2วันที่แล้วเราได้เล่นขาวมาตลอด เราเริ่มด้วย D6 เราจะมาเล่น Pirc Defense กัน เป็นหมากที่คนไม่ค่อยรู้จักนะ ใช่ เพราะว่ายิ่งหมากคนไม่รู้จักเนี่ยคนก็จะเล่นรับไม่ถูกกัน อันนี้จะตั้งกระโจมตีแล้วเราจะจิตวิทยาใส่ ตั้งเลย อย่างนี้คือเราจะปูตีเขาน่าจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราเข้าขึ้นยังไม่ขึ้นนะ งั้นเราปูขู่ไปก่อน ก็คือขู่ว่าถ้าเขาพร้อมป้อม queen เนี่ย เขาจะโดนเราถมแล้วบ้านใส่ โดยคนปกติเนี่ยเขาจะไม่กล้าเข้าแล้ว ถ้าเห็นตำแหน่งอย่างนี้ ตอนนี้เราก็พัฒนาหมากปกติ พอทิมทีอันนี้ทีหนึ่งก่อน ไม่ให้เขาทิม H5 ได้ เดี๋ยวเขาหา counterplay ได้ แล้วเราดูซิเขายังอยากเข้าป้อม queen อยู่หรือเปล่า เราเคลมเลยว่าเราเร็วกว่าแน่นอนตรงนี้ ใช่ เขาจะเปลี่ยนไปเข้าป้อมฝั่ง king side แล้ว ดังนั้นแล้วตรงนี้เราก็พัฒนาหมากปกติ แล้วเราก็แค่เล่นหมากรุก เฮ้ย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  มาดิ H5 รับจบ เอาทนนี้มา A5 หน่อย เดิน A5 มันจะเบรกให้ได้เว้ย มันจะเบรกให้ได้เว้ย บุกข้างตีกลาง ตามทฤษฎี นั้นแล้วถ้าเขาปูมาก็แค่ไม่ต้องกินปล่อย จิ้มมาก็มีประโยชน์อะไร ตั้งโจมปกติ ถ้ากินมาเนี่ยไม่ดี กินมาแล้วเราจะมีอะไรนะ แล้วแบบมันอุดอ่ะ ก็คือเขาจะตีเราต่อไม่ได้ เราแค่เดินออกอย่างนี้ <coughs> ปะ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  นี่เลย น่าทีมต่อ คิดว่างั้นนะ หมากเริ่มอุดแล้ว ตรงนี้วีคไหม ไม่วีค ตรงนี้กินได้ไหม กินได้แต่ไม่มีประโยชน์ กินได้มาขึ้น นี่อุด กินเลยดีกว่า เปิดกลางเลย ตอนที่คิงเราอยู่กลางกระดานแต่อย่าไปกลัว แล้วนี่เลย เอาม้าขึ้น อุด แล้วเราก็จะเริ่มหมุนม้าออก แต่ต้องเดินช็อปออกก่อนนะ ไม่งั้นโดนฟอก ตรงนี้บอกตามตรงว่า ไอ้หมาก Pirc เนี่ย ผมเพิ่งลองหัดเล่นดู ดังนั้นแล้วอาจจะยังเล่นไม่ถูก อาจจะขัดใจพี่ๆทั้งหลาย <coughs> เข้าป้อม queen เลยอย่างงี้ เขาก็ไม่กล้าเข้าป้อม queen เหมือนกัน เพราะเขากลัวโดนตีเหมือนกัน แต่พูดตามตรงว่าตรงนี้เขาเข้าป้อม queen ก็ไม่ผิดนะ ใช่ เพราะว่า หมากเนี่ย สังเกตว่ามันค่อนข้างที่จะ เราจะอุดอู้เราตัวตีไม่พอแน่นอน เขียนได้เลยว่าตัวตีไม่พอ ตรงนี้ก็แบบเราต้องเน้นพัฒนาหมากออกมาให้หมดก่อนแน่ๆคือม้าเราติด ม้าเราออกไม่ได้ฝั่ง king side คือปิดแล้วเรียบร้อยม้าเรานะพิการ ม้าเราพิการเรียบร้อย บิชอปแล้วก็พิการ ดังนั้นแล้วตัวที่ขยับได้ตรงนี้ก็จะมี4ตัวนี้ด้วยกัน ตีเลยเลย กินเข้าไป กิน ม้ากิน นี่แล้วกินด้วยเราแอปเซป <coughs> แล้วถ้าเรา เดินขึ้นตานี้ล่ะ ม้าลง เรือมา ที่แน่คือถ้าม้าตัวนี้เดินออกเมื่อไหร่เบี้ยตัวนี้เป็นของเรา แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะต้องเดินเรือกัน กินเลยเลย เราคุ้มกว่านะตอนนี้บิชอปเราได้ออกแล้ว เรามานับ material กันว่าใครนำ ตอนนี้ material เราหมากเรานำตัวหนึ่งแต่เบี้ยเราตามมหาศาล <coughs> ตอนนี้ม้าเราพิการอยู่ ทำไงให้ม้าไม่พิการ คำตอบคือไม่มีทาง เราต้องไปแงะเบี้ยจากข้างหลังขึ้นมา ซึ่งก็เป็นเรื่องยากเช่นกัน ทำไงดีทำไงดี ปอไปก่อนแล้วกัน เดินตานี้ ขอชอบหน่อยแน่ๆคือน่าจะกลับตาเดิม ขอเรือหน่อย ตอนนี้เราคงต้องคิดเรื่องการเอาเรือออกมาใช้แล้ว ตรงนี้คือถ้าเขาอุด เรากินไปก่อนแล้วกัน ยังไงม้าตัวนี้ก็พิการแล้ว ใช่ <coughs> ตรงนี้เราคิดว่าเราต้อง เชื่อมรู้ก่อนอันนี้ทฤษฎีก็คือเราเชื่อมรู้ก่อน เชื่อมมันอยู่ด้วยกันให้มันเห็นหน้ากัน พอมันเชื่อมเสร็จใช่ไหมเราแค่เอาแม่งมาต่อกัน ตัวนี้กันเบี้ยอยู่ สองช่องนี้ม้าอันตรายดังนั้นเราจะเดินให้ม้าลงมาไม่ได้ก่อนก็คือเราจะเดินตานี้ แล้วก็เราดูฝั่งตรงข้ามว่าจะเดินอะไรคิดว่าน่าจะเดินอ่านเขาจะเตรียมตัว Discovery Attack เราก็แค่เดินหลบออก จากนั้นเขาจะเดินช็อปออกเพื่อเอาเรือมาเช็คเราแต่ถ้าเขาเอาเรือมาเช็คเราจะเอาเรือมาแลกกับเขาเพราะตอนนี้หมากเรานำอยู่ เขาไม่อยากแลกหมากกับเราอย่างแน่นอน เดี๋ยวสิม้าลงตานี้ได้ตานี้ได้ น่าสนใจ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเป็นคิงเก้าแล้ว โดดมาเช็คขึ้นไปหา เอางั้นดีกว่า ดังนั้นแล้วเราเดินคิงมาก่อน อุ๊ย มีตาไหนน่ากลัวอีกไหม ไม่น่ามีไปเดินออกทางนี้ดีกว่า ยังไม่มี Discovery น่ากลัวตรงไหน บิชอปออกไม่น่ามีอะไร เราแค่ เดินลงมาด้านนี้แล้วกัน ตรงนี้เราต้องหา counter play หน่อยแล้ววะทุกคน เราทำการเอาบิชอปไปชี้หน้าบ้านเขาอย่างนี้ <coughs> จากนั้นเนี่ยเราก็จะหมุนเรือมาทางนี้ เพื่อมาโจมตีเขานะ เขาน่าจะพยายามโดดม้ามาให้ได้ แต่ว่าบิชอปเรานั้นเป็นก้างขวางคอเขาอยู่ นี่คือไอเดีย ใช่ ดังนั้นแล้วเขาจะโดดม้ามาตานี้ ไม่ไป งั้นเราก็หลบก่อน ทีนี้เราก็จะเอาเรือไปแลกกับเขา โอ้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 ไอ้นี้มันเอาใหญ่ เดินขึ้นตานี้มีม้าเช็ค เดินลงตานี้มี Discovery ดังนั้นตานี้ make sense ที่สุด เดี๋ยวซิเขาจะรับมือกับตานี้ไง ก็คือเราจะเอาหน้าบ้านเขาแล้ว เขาน่าจะเดินเบี้ยขึ้นมาหนึ่งช่อง ตาม common sense นะ ตอนนี้บิชอปเรากำลังทำการบ้านอย่าง ทุลักทุเลเงาะลำไยอยู่ เขายอม sac เลยเว้ยทุกคน ก็คือเขาบอกว่าเขามี pass pawn นะ มันไอ้นี่กว่า <coughs> เขาเร็วกว่า เรามีวิธีหยุดpass pawn ของเขาไหม คำตอบคือมี แลกเรือทิ้ง เพราะถ้าเราไปกินเบี้ยเขาเนี่ย เบี้ยเขาจะดันลงมาได้ เออ มีบิชอปกันอยู่นี่ว่า เราพลาดเลยว่ะทุกคน อันนี้น่าจะแพ้ <coughs> ใช่ ตอนนี้น่าจะแพ้ กินไปก่อน ไม่น่านะว่ามีอีกตัวไป อุ้ย เราจบแล้วว่ะทุกคน ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้ว ตอนนี้เราแพ้ pass pawn <coughs> แล้วก็ checkmate อุ้ยยังเว้ย แต่ก็ใกล้ละ อีกนิดนึง เวลาตามมาก เอ้ย ระวัง stalemate นะเว้ย ระวัง stalemate นะเว้ย <coughs> เฮ้ย มันจะเอาเรือ checkmate เราว่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเดินมั่วๆ ยังไงมันก็เอาเรือมาแล้วทำการ P-move แล้ว Bolting he is Hikaru เอือ และวันนี้เราก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย จบไปแล้วครับกับ part ที่4 นี่คือการเดินทางผมก็มีแพ้มีชนะบ้างเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ